โมทนาสาธุ อันไหนที่ไม่ชัดเจนหรือว่ายังไงก็รายงานผลมาด้วยนะ เพราะว่ารายการนี้เนี่ยเราธรรมะแบบสบายๆคุยกันพบปะกัน นะแฟนคลับก็ได้เห็นหน้าเห็นตากันด้วยนะ ในวันนี้ก็อย่างที่ พระบาลีที่ ยกมาเนี่ยเป็นพระบาลีที่ เตือนนะเป็นพระบาลีที่เตือนอุติเถนะปมัชชยะ ธัมมังสุจริตังจเร ธัมมจารีสุขังเสติ อัสมิงโลเกปรัมหิจะนะ ลุกขึ้นเถิดอย่ามัวประมาทอยู่เลย จงประพฤติสุจริตธรรม เพราะผู้ประพฤติสุพฤติธรรมย่อมอยู่เป็นสุขทั้งในโลกนี้และในโลกหน้านะ ใน พระบาลีนี้ ลุกขึ้นเถิดอย่ามัวประมาทอยู่เลยเนี่ย เป็นการปลุกนะเป็นการปลุกอะไร แล้วก็เราตื่นอยู่แล้วจะมาบอกให้เราลุกได้ยังไงอันนี้ เป็นความหมายนะโยมนะเป็นความหมายคำว่าลุกขึ้นเถิด ลุกขึ้นเถิดนี่ก็หมายความว่า ให้ จับในสิ่งที่ เป็นประโยชน์นะในธรรมะที่ มันเป็นของดีเป็นเป็นของจริง ลุกขึ้นมาทำความดี ให้ลุกขึ้นมาทำความดี หลายท่านอย่างอย่างเช่น นอนหลับอยู่เนี่ย หลับนานเกินก็ไม่ดีก็ปลุกให้มันลุกขึ้นมา ทำโน่นทำนี่นะเมาลุกถ้า มันเลยเวลาหุงข้าวแล้วก็ต้องลุกขึ้นมาหุงข้าว ลุกขึ้นมากวาดบ้านลุกขึ้นมาทำอะไร ต่างๆถ้าเด็กๆก็ ถ้ามันจะเลยเวลาเรียนก็ต้องลุกขึ้นไปเรียนอะไรอย่างเงี้ยนี่เขาเรียกว่าปลุกให้ลุกขึ้น แต่ว่าในความหมายของพระธรรมนั้นก็คือ เรายังไม่ได้ปฏิบัติธรรมเริ่มปฏิบัติธรรมกันซะนี่อันนี้อันนี้เป็นความหมาย ที่คำว่าลุกขึ้นเถิดนะโยมนะ ให้ให้ให้ ให้รีบลุกขึ้นมาให้รีบปฏิบัติธรรมเพราะว่าเวลามันไม่มี ให้เรามากนัก นะ อย่ามัวประมาทอยู่เลยนี่ก็ก็คือ เรา เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนเนี่ยคือประมาทนะ ลุกขึ้นเถิดนี่ก็คือปลุกให้ลุกขึ้นเดี๋ยวนั้นเพราะมันจะเสียเวลาไปมากแล้ว เราว่าเดี๋ยวก่อนเนี่ยก็คือความประมาทฉะนั้นอย่าประมาท พระพุทธองค์เนี่ย ทรงให้ความสำคัญเรื่องความประมาทนะ ความไม่ประมาท คงทรงให้ความสำคัญอย่างมาก เมื่อครั้งที่พระพุทธองค์จะปรินิพพานนั้น โอวาทครั้งสุดท้ายหรือปัจฉิมโอวาทเนี่ยปมาเทนะสัมปาเทถะขอเธอทั้งหลายจงอยู่ด้วยความไม่ประมาทเธอ เห็นไหมว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยให้ความสำคัญ ความไม่ประมาท นะคนที่ใกล้ตาย คนพระพุทธเจ้าที่ใกล้ปรินิพพาน ถ้าเราดูที่ว่าห่วงอะไรมากที่สุด ก่อนที่จะสิ้นนั้นก็จะพูดถึงเรื่องนั้นเข้ามาอย่างเช่น พ่อแม่ปู่ย่าตายายจะสิ้นใจ ถามถึงลูกคนสุดท้องก็แสดงว่าห่วงลูกคนสุดท้องมาก บางทีก็ไม่ไม่พูดถึงลูก พูดถึงทรัพย์สินพูดถึงที่ไร่ที่นาพูดถึง สิ่งต่างๆพูดถึงรถยนต์พูดถึง เพชรนิลจินดา สิ่งอะไรที่ถูกพูดถึงสุดท้ายก่อนจะสิ้นใจนั่นแหละคือ เป็นสิ่งที่ ห่วงที่สุดนะฮะ อันนี้เราพูดถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ทรง ห่วงว่า พุทธศาสนิกชนนั้นจะอยู่ด้วยความประมาท แล้วก็จะทำให้ตนเองนั้นเกิดความทุกข์นะเพราะเราจะดูในข้อสุดท้ายว่าเพราะผู้ประพฤติธรรมย่อมอยู่เป็นสุขทั้งในโลกนี้และในโลกหน้า แสดงว่าถ้าเราไม่ประพฤติธรรมเนี่ยเราก็จะอยู่เป็นทุกข์ทั้งในโลกนี้และโลกหน้าความหมายก็จะเป็นอย่างนั้นนะโยมนะ ความหมายก็จะเป็นอย่างนั้นฉะนั้น จึงมี ข้อที่ยืนยันว่า ธรรมันจะธรรมจารีสุขังเสติ จงประพฤติธรรมให้สุจริตธรรมเพราะผู้ประพฤติสุจริตธรรมย่อมอยู่เป็นสุขนะ คำว่าประพฤติให้สุจริตธรรมก็คือประพฤติให้ดีอ่ะโยมนะ การประพฤติธรรมเนี่ยมันมีทั้งดีและไม่ดีด้วยนะการประพฤติธรรมเนี่ยคำว่าประพฤติธรรม บางคนก็บอกว่าเอ้าอันนี้เป็นการประพฤติธรรมนะ นะฉะนั้นผมก็แสดงว่าเป็นประพฤติดีใช่ไหม บางทีเราเอา ไปเข้าข้างตัวเองมากไป นะ ธรรมะเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะโยมนะธรรมะเป็นสิ่งที่ดี แต่ประพฤติให้ดีก็คือ เรา ทำความเข้าใจให้ถูกต้องให้ตรง ที่เรียกว่าสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ ตั้งตั้งความเห็นให้ตรงซะก่อน ถึงจะเรียกว่าเข้าสู่สุจริตธรรม ถ้า ประพฤติธรรมเพื่อ ลาภยศประพฤติธรรมเพื่อให้เกิด คนโน้นคนนี้รักขึ้นมาอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าประพฤติธรรมยังไม่สุจริตยังมีความอยากจะให้เกิดสิ่งนั้นสิ่งนี้ขึ้นมา อันนี้เป็นเรื่องที่เราจะต้องเริ่มตั้งสติไว้ให้มั่นคงสัมมาทิฏฐิก็คือความเห็นชอบจะต้องตั้งความเห็นชอบให้ได้ซะก่อนนะโยมนะ ฉะนั้นเมื่อเราประพฤติปฏิบัติธรรม ได้สุจริตแล้วเนี่ยเราก็จะมีความสุข ทั้งในโลกนี้และในโลกหน้าคนที่ประพฤติปฏิบัติธรรม ได้สุจริตแล้วเนี่ยไม่กลัวตาย นะไม่กลัวตายเพราะว่า เรามั่นใจแล้วว่าเรา เหมือนกับคนมีบุญน่ะนะฮะ คำว่ามีความสุขทั้งในโลกนี้โลกหน้าก็คือคนมีบุญนั่นเอง นะคำว่าบุญเนี่ยมันเกิดในอยู่ในใจของเราอยู่แล้ว ไม่ว่าจะทำบุญด้วยทานด้วยศีลด้วยภาวนา บุญมันเกิดขึ้นได้หลายทาง ฉะนั้นเมื่อเราประพฤติปฏิบัติได้อย่างดีแล้วเนี่ย ได้สุจริตแล้วเราก็ เป็นผู้ที่ มีบุญตามที่ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้ตรัสเข้าไว้ นะความสุข ความสุขในโลกนี้ก็คือ เราทำอะไรเราก็นึกถึงบุญนึกถึงกุศลที่เราทำ มันก็ทำให้จิตใจของเราแช่มชื่นเบิกบาน นะ เมื่อเราละจากโลกนี้ไปสู่โลกเบื้องหน้า บุญนั้นก็จะพาเราไปสู่สุคติ นะบุญเนี่ยพาเราไปสู่สุคติ ไปสู่สุคติในสัมปรายภพนั่นก็คือความสุขในโลกหน้า นะโยมนะเนี่ยเป็นสิ่งที่อาตมาคิดว่าทุกวันทุกวี่ทุกวันเนี่ยอยากให้ญาติโยมทั้งหลายได้ประพฤติธรรม นะจะมากจะน้อยก็ได้ บ้างนะก็ยังดีโดยเฉพาะศีลห้า ศีลห้านี่ เป็น ปกติศีลนะเป็นปกติศีลที่ต้องมีทุกคนนะถ้าหากว่าบ้านไหนเมืองไหนมีศีลห้าแล้วก็ บ้านนั้นเมืองนั้นก็จะสงบสุขนะเพราะว่าศีลห้าเนี่ยมันรักษา รักษาชีวิตรักษาทรัพย์สินรักษา สังคม รักษาครอบครัวรักษาสังคมและก็รักษาตัวเอง นะฮะก็ห้าข้อ นะฮะปาณาติบาต ไม่ฆ่าสัตว์ อทินนาทานไม่ลักทรัพย์กาเมสุมิจฉาจารไม่ประพฤติผิดประเวณี นะมุสาวาทไม่พูด โกหกคำหยาบส่อเสียดเพ้อเจ้อไม่พูดเท็จนะ แล้วก็สุราเมลัยก็ไม่ดื่มสุรา พวกเหล่านี้เนี่ยมันรักษาเพราะเราไม่เราไม่ดื่มเราไม่ เราไม่ ไปฆ่าสัตว์ ก็เหมือนกับการรักษาชีวิต นะ เราไม่ฆ่าเขาเขาก็ไม่ฆ่าเรา เรารักสุขเกียรติทุกข์ฉันใด คนอื่นสัตว์อื่นก็รักสุขเกียรติทุกข์ฉันนั้นเหมือนกันนะโยมนะเนี่ยเป็นเป็นการนำตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น เรา หวงแหนทรัพย์ของเรา ทรัพย์สินของเราเนี่ยเราได้มาโดยสุจริตธรรม นะเมื่อมีคนมารักมาขโมยเราก็เสียดาย นะเราเสียดายทรัพย์อย่างไรคนอื่นก็เสียดายทรัพย์อย่างนั้นเหมือนกันเห็นไหมว่ามี ข้อเปรียบเทียบอย่างนั้นนะฉะนั้น ศีลทั้งห้าข้อเนี่ยจึงรักษา จึงรักษาชีวิตรักษาทรัพย์สินรักษาครอบครัว รักษาสังคมและรักษาตนเอง ไม่ให้ เดือดร้อน ฉะนั้นบ้านไหนเมืองไหน ที่มีศีลห้าก็ทำให้ บ้านนั้นเมืองนั้นมีความสงบสุขร่มเย็น นะ การประพฤติปฏิบัติธรรมที่ ที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า จงประพฤติสุจริตธรรมเพราะผู้ประพฤติธรรมย่อมอยู่เป็นสุขนะก็หมายความว่า ใน ชุมชนนั้นในบ้านนั้นในเรือนนั้นก็มีความสุขโดยทั่วกัน เนี่ยโยม เมื่อ เราได้ ประพฤติปฏิบัติธรรม นะ จะทำมากจะพฤติปฏิบัติมากหรือน้อยเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นให้ให้สุจริตเข้าไว้นะ ให้สุจริตเข้าไว้ อย่าให้เป็นทุจริตประพฤติปฏิบัติธรรมให้ทุจริตแล้วมันก็จะทำให้เรา ขุ่นข้องหมองใจนะ เดี๋ยวดูก่อนว่าใครมีใคร ส่งข้อความมาสนทนาธรรมกับหลวงตาบ้างนะ ก็ ส่วนใหญ่ก็ทักทายกันนะส่วนใหญ่ก็ทักทายกัน ถ้าจะสนทนาธรรมก็ส่งข้อความมานะจะได้คุยกัน อ๋ออา อรุณชัย บุตรดีนะ ขอถวายความเคารพครับกับผมเก้ากับผมรับฟังทางสกลนคร ฟังได้ชัดเจนครับโอ้ อยู่สกลนครนะ ฟังชัดเจน ก็ ในช่วง นี้ก็มี เชิญชวนญาติโยมทอดผ้าป่า ออนไลน์ นะใครอยากจะทำบุญ นะไม่ได้เข้าวัดเข้าวาก็ทำบุญทางออนไลน์ก็เดี๋ยวนี้เขาทันสมัยกันนะโยมนะ โอนเงินทางโทรศัพท์เข้ามาที่บัญชี วัด ก็ได้ทำบุญร่วมกัน นะทำบุญ ชำระหนี้สงฆ์ค่าน้ำค่าไฟ นะทำบุญ ค่าภัตตาหารหวานข้าวของพระภิกษุสามเณรที่เรียนนักธรรมบาลี นะก็เชิญชวน ทุกวันเนี่ยนะส่งข้อความได้ทุกวัน นะก็จะไปทอดเอาวัน วันอาสาฬหบูชานะนะโยมนะ ไปทอดวันอาสาฬหบูชา เดี๋ยวก็จะมีเชิญชวน ทำบุญออนไลน์ ให้เข้ากับ เหตุการณ์อีก ช่วงหนึ่งก็คือ ทำบุญ หล่อเทียนจำพรรษาและพระอาบน้ำฝน นะนี่ก็จะเชิญชวนญาติโยมร่วมทำบุญ มาวัดไม่ได้ ทำบุญไม่ได้ไม่ได้มาหล่อเทียนที่วัดก็ส่งเงินมานะทำบุญกันนะ ก็เดี๋ยวใกล้ๆเข้าพรรษาเดี๋ยวจะได้เชิญชวนกันอีกรอบหนึ่งส่วนตอนนี้ก็ทำบุญ ค่าน้ำค่าไฟ ชำระหนี้สงฆ์กันนะ ตอนนี้ก็มีหลายท่านนะที่โอนเข้ามานะก็ ไม่ไม่อ่านในที่นี้นะเพราะว่าจะ ช้าพอโพสต์ใน เฟซบุ๊ก หลวงตาเอกแล้วก็ในเพจวัดบรมธาตุให้ญาติโยมได้ รับทราบ กันทุกวันทุกวันนะ แต่วันนี้ก็ยังไม่ได้โพสต์ เพราะว่า เนี่ยว่าจะโพสต์เอาตอนค่ำๆเนี่ยนะ ก็เดี๋ยวทักทายญาติโยมอีกหน่อยนะใกล้จะหมดเวลาแล้วก็ ทักทายญาติโยมกันใคร เข้ามาบ้างนะ เค ดับเบิลยู ทิปนะ ยกมือปูลมตัวเล็ก ณัฐวุฒิจันทร์สูงเนิน นะและ สาธุมาสามครั้งนะ อานาถนิตยนิสุวัฒน์นะ หลงภู หรือเก่งภู อรุณชัย บุตรดี นาถนิสุวัฒน์สาธุสาธุครับนะ สายฝน กันโชคเคนโชคนะ จิตติมาแซ่โคนิยมเฮียงนะ ครูสืบ เกียงเพชรวง ยกมือสาธุมา วิท วินสันวินตันวินตันไล สาธุมา จร สาธุครับพระวุฒิชัยภิกขุ ยกมือสาธุมาพระดาวอภิ ปาโร อดุลชัยถวายความเคารพครับ อยู่ที่สกลนครนะ สุภัตราอุจแจมสาธุสาธุค่ะ พระดาวอาจารย์พักฟื้นราชบุรีเลยครับ นะโมพุทธายะสาธุครับวัดหนองเครือชุดตะพานหินนะ ณรงค์ศักดิ์สิงโตอ๋อนี่คุยแล้วนะโตสิงห์ ลำพองนินเพชรนะ น้อมกราบมัดการสาธุสาธุเจ้าข้า ไม่เคยชัดจัดตลอด นี่ไผ่ทูล กราบมัดการสาธุครับ ลำพองนินเพชร จอยภูมิเมืองนะ ปีนาเลิศวิไลสถาพรกับมัดการข้าหลวงตา ชาตรีพินโยดม สาธุสาธุครับ บา บารัว ศรีสุทน สรศักดิ์ มาตะชาติ กราบสาธุสาธุครับ สมนึกทองมา นี่ก็ยกมือมาสาธุมานะฮะ สมนึกทองมา คำเพียง จิตตสาร ความคิดอิสระนี่ก็ยกมือมาอันนี้เป็นชื่อของคนที่ส่งมานะโยมนะ จิลา จิลาพระพาปภาจิรปภานะ จิรปภา ชะ เจริญ ศิลป์เจริญศิลป์นะ สุดใจ ทวิโคต กราบสาธุเจ้าข้าสาธุสาธุข้า สายัน สายันเชิมโม สาธุสาธุครับ อัคเดชป้องเพชร หอมหวนนันทีนันที ลงหล่อทรัพย์มงคลสาธุมา ยุพา พรมเกินน้อมถวายความ หลวงตาค่ะนะเดี๋ยวลงรอทรัพย์มงคลเดี๋ยวจะได้โทรเข้าไป คุยเรื่อง พระที่เราหล่อกันนะ นี่ก็ญาติโยม ได้มา เข้ามาทักทายกัน อืม คุณโยมกนกพรโภกาศน้อมถวาย น้อมกราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะ มาก็ท้ายสุดเลยคุณโยม กนกพรนะ ก็ ประมาณนี้นะโยมนะ ก็ เราก็พบกันทุกวัน เวลาหกโมงครึ่ง ถึงทุ่มหนึ่งโดยประมาณ นะไว้ได้ช่วยกัน นะทำรงรักษาพระพุทธศาสนาให้มั่นคงยืนยงตลอดไปนะในวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วอาตมาก็ขออ้างอิงของคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และองค์พระบารมีพระบรมสารีริกธาตุแห่งวัดบรมธาตุที่ศักดิ์สิทธิ์จงดลบันดาลให้คุณโยมและครอบครัวมีความสุขความเจริญด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร